ชุดนี้ส่งไปเยอรมันอีกแล้วค่ะ ก็ลูกค้าสั่งตัดสีเขียวมานะคะ ผ้าตัวนี้ก็มีหลายสีเลย ดูสีท้ายคลิปนะคะ อยากได้สีอะไรนะ เป็นลายดอกพิกุลเล็กๆๆๆนะคะ แล้วก็ตัวเสื้อนะคะ เป็นสีเขียวเป็นไหมสี่เส้นนะ ใครอยากได้ผ้า ถ้าอยากได้ทั้งเซ็ตนะคะ690 บาท อยากได้ผ้าถุงอย่างเดียวผ้าถุง390 บาท รับตัวผ้าตัดเสื้ออย่างเดียว300นะคะ ส่วนใครอยากสั่งตัดแบบนี้ตัวนี้เป็นไทยเรือนต้นนะคะ ลูกค้าสั่งตัดไทยเรือนต้น ราคาค่าตัดอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะ ก็ยังสั่งตัดกันเข้ามาได้ ส่วนใครอยากได้ผ้าอย่างเดียว โดยที่ไม่ตัดกับทางร้านไปดูสีท้ายคลิปนะคะ สีจะมีอยู่ประมาณ10 กว่าสีค่ะ ไปดูสีกันเลยค่ะ